สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally นะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับรีวิวสินค้าตัวใหม่ๆนะคะ ตัวนี้คือจริงๆแล้วที่หยิบเจ้าตัวนี้มารีวิวอะต้องบอกก่อนว่าเราชอบส่วนตัว <laughs> เราเห็นว่ามันออกมาสักพักหนึ่งละนิดตั้งแต่จะสักประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งอืมแล้วพอสินค้ามาลงที่ร้านเราเราก็มาลองว่าเออเราชอบอะเออเราก็เลยหยิบมารีวิวให้ดู เพราะว่าเผื่อว่าคนอื่นๆจะชอบเหมือนกัน โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็คือ SIGNO E-Sport นะคะ ตัว HP แปดศูนย์เก้า นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ CHIMERA นะคะ CHIMERA มันจริงๆแล้วมันแปลว่าแบบสัตว์ประหลาดในเทพนิยาย เท่ปะโคตรเท่อะโอเค ต่อทีนี้เรามาพูดถึงรูปทรงกันก่อนละกันเนาะ ตัวตัวทรงเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสายให้ดูก่อน ดับไฟก่อนนะ <laughs> เอาสายให้ดูนิดนึง อ่า ตัวนี้สายก็จะมีทั้งหมดสามสายนะคะ ก็คือสายหูฟัง สายไมค์ แล้วก็สาย ยู เอส บี นะคะสำหรับหูฟังมีไฟส่วนใหญ่ก็จะมีสาย ยู เอส บี แบบนี้นะเออก็คือมีสามสายนะคะ โดยที่ สายเจ้าตัวเนี้ยยาวถึง สองจุดห้า เมตรเลยนะ คือยาวมากอะ่ะ คือสำหรับใครที่ ซี พี ยู อยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ เอาไปเสียบได้ แล้วก็ตัวอยู่ไกลก็คือแบบมันมันถึงอะ่ะ มัน สองจุดห้า เมตรคือไกลมากอะ่ะ เออ แล้วก็ตัวสาย ตัวสายจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวสายจะเป็นแบบนี้คือจะมีความหนาหนามากอะ่ะ หนาแบบใหญ่เบ้อเร่ออะ เออ แล้วก็เนี่ยถ้าเรา ถ้าเรามองมองมองข้างในนะ มันคือมันเป็นสายถักแล้วก็หุ้มด้วยยางอีกทีนึง ก็คือมีความทนทานของสายสูงมากนะคะ โอเค ตัวนี้ เรื่องสายจบไป อ่ะ มาดูรูปทรงเขา ตรงนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมคาดว่าจะเป็นสแตนเลสด้วยซ้ำเพราะว่ามันเงามากแล้วก็ดูทนอะ อันนี้น่าจะเป็นสแตนเลสด้วย โอเค ตรงเนี้ยเป็นตา SIGNO E-Sport นะคะ เป็นสแตนเลสแหละ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเป็นสแตนเลสชัวร์ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดหูฟังประมาณนี้ก็จะเป็นสแตนเลสแหละค่ะนะ โอเค ต่อสำหรับตัวหูฟังเขาจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะคะ ตรงนี้อันนี้ถ้าเทียบกับมือ เห็นปะถ้าเทียบกับมือมันจะเห็นชัดมากเลยว่าเออมันใหญ่ใหญ่กว่ามือเราอะเนี่ยเออแล้วก็ตรงนี้ไฟนะคะ แอล อี ดี ตัวสีขาวที่เลือกสีขาวเพราะชอบอีกเหมือนกัน อันนี้ส่วนตัวสุดๆอะคือ <laughs> ชอบสีขาวตรงนี้แล้วก็มีไฟตรงนี้นิดนึงนะ ไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี สีฟ้านะคะ ก็คือขาวฟ้าเนาะเข้ากันกับขาตั้งหูฟังปะเอออ่ะต่อ ตัวนี้มีไมค์ด้วยนะคะ ไมค์ของเจ้าตัวนี้จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อน อ่ะ ไมค์ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือพับได้งอได้ อย่างนี้ สามารถพับเก็บได้เห็นปะตรงนี้มันจะมีแบบข้อเกี่ยวไมค์ก็คือกดเข้าไป เก็บไมค์ได้ อ่า มีความสะดวก ทีนี้ คุณสมบัติเด่น เห็นเห็นเห็นปุ่มทัชตรงนี้ปะ เออ อันนี้แบบถ้าใครสังเกตเห็นเห็นใช่ไหมอ่า อันนี้มันจะเขียนตัว V นะคะ ก็คือระบบสั่น เจ้าตัวนี้จะมีระบบสั่นด้วยนะคะ ระบบสั่นของเจ้าตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นตรงไหน คือมันสั่นแรงมากสำหรับอืมเวลาที่มีเบสหนักๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่เล่นเกมนะ คือฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ย เบสหนักปุ๊บ คือ มันสั่นแบบ สั่นรู้สึกอะสั่นแบบดึบๆหูเลยอะเออ ทีนี้มันจะให้ความรู้สึกแบบ อืม ใครเคยดูหนังแบบว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะอ่า จะเป็นแบบสสไตล์นั้นเลย คือเวลามีเสียงเบสหนักๆ หรือแบบ หรือเสียงสั่นสะเทือนอะในในในสิ่งที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสั่น สมมุติว่าเราต้องการเปิดสั่น เราก็แค่เอามือ touch ไปเบาๆ อ่า มีความ touch screen อ่า touch screen มากับหูฟัง เฮ้ย มันมาด้วยกันได้ไงวะ เออ เอาเป็นว่ามันมาด้วยกันแล้วนะ ทีนี้ตัวนี้พอจะปิดปิดสั่นก็เอามือ touch เบาๆ อ่า ไฟดับคือไม่ไม่สั่นนะคะ ถ้าเกิดไฟติดก็คือสั่นแบบนี้นะ แค่แบบแค่ touch มาเบาๆ ไม่ต้องกดเสียเวลา เดี๋ยวนี้เรา touch แล้ว อ่า สำหรับยุคนี้เราต้อง touch screen เท่านั้น แม้กระทั่งหูฟังมันก็มาแบบ touch screen อะเก๋ อ่ะโอเค ต่อตรงนี้นะคะ ตัวหูฟัง เอาเอาเอาตรงนี้ก่อนนะ คือมันจะเป็นมันจะเป็นสายสลิงแบบนี้ ก็คือไม่ต้องกลัวหนีบหู มันยืดตามสรีระศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโครงเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสแหละเหมือนกัน อืม แล้วก็ด้านบน ด้านบนจะบุเป็น ฟองน้ำนิ่มๆนะคะ แล้วก็เป็นยางหนังไม่ใช่ยางเลยเป็นหนังอีกทีนึงอ่าแล้วก็สลักตรงนี้ว่า Signo เป็นยี่ห้อเขานะคะ ตรงนี้ก็นิ่มนะ ไม่กดหัวด้วย คือเมื่อกี้ลองลองลองละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออใส่สบาย คือยังไม่เคยลองนานๆไง แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยลองเล่นสักพักหนึ่งเลยอะกี่ชั่วโมงเมื่อกี้สองสามชั่วโมงได้ โอเคอยู่นะ อืม ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนีบหัวอะไรนะคะ โอเค ต่อเนาะ อันนี้ก็ คือที่ชอบก่อน ที่ชอบเนี่ย มันจะมีหลายอย่างมาก แต่ขอแนะนำตรงนี้เลย คือจะจะให้ดูยังไงเห็นชัดยังไง อ่ะ เห็นชัดปะ อ่ะ ตัวนี้สามารถบิดงอได้ด้วยนะ เออ เขาเคลมว่าบิดงอได้ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อน ตรงฟองน้ำตรงนี้นะคะ ที่เป็นหนัง เคย ถ้าเกิดเคยเคยเห็นนะเอ่อถ้าเป็นหูฟัง high-end อะที่ราคาแบบสูงมากๆ เขาจะบุหนังตรงหูฟังแบบนี้ คือลักษณะการเย็บเขาจะไม่ใช่แบบแบบปกติที่เราเคยเห็นทั่วๆไปอะอ่า ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบหูฟังแบรนด์ high-end จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ คือมันจะรองรับพอดีหู อ่า แล้วอีกอย่างคือมันพอมันใส่ไปนานๆปุ๊บมันจะไม่หนีบไม่เจ็บ อืม แล้วตัวเนี้ยด้วยความที่เอ่อตัวหูฟังเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ พอมันใหญ่ปุ๊บมันจะครอบเต็มใบหู ก็จะไม่เกิดอาการแบบบีบบีบใบหูอะนึกออกปะบางคนแบบหูใหญ่แล้วมันแบบหนีบตรงหูอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยไม่มีปัญหา เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วมันครอบเต็มใบหูพอดีนะ เออ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีผ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือนิ่มมากเลยอะ เออ แอบชอบมากเลยแหละ อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นหมุนปรับเสียงปรับ volume นะคะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกับคุณภาพงานนะ กับราคาเขานะ คือมันแบบ มันมันคุ้มตรงที่แบบว่าคุณภาพสินค้าเขามันดีมากอะคือมันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกแบบ high-end อะเออ แล้วก็ราคาที่แบบไม่แพง แถมระบบสั่นที่มาแรงขึ้น พร้อมกับ touch screen ตรงนี้ด้วยคือคือแปลกใหม่ไง เนาะมีความแปลกใหม่ โอเค ทีนี้หลังจากนี้เราจะมาลอง test เสียงไมค์กันนะคะ คือตัวนี้ได้ดูรูปรีวิวไปแล้วใช่ไหม ก่อนก่อนหน้าคลิปได้ดูรูปรีวิวไปแล้วก็คือเจ้าตัวนี้มีทั้งหมดสามสีนะคะ ก็จะมีเป็นแดงเป็นสีแดง อ่า ตรงนี้เป็นสีแดงแล้วก็ไฟเขาจะเป็นสีขาวนะ ไฟข้างๆเนี่ยหลอด แอล อี ดี จะเป็นสีขาว ต่อมาก็จะเป็นแดงดำไม่ใช่สิ ไฟสีแดง แต่ว่าตัวหูฟังเขาจะเป็นสีดำหมดเลย คืออันนี้จะแบบดุดันนิดนึง อ่าสำหรับใครที่ชอบแบบว่าไว้ๆหน่อย ก็จะเป็นตัวนี้ คือเราชอบตัวเนี้ย เออ เพราะว่าหูฟังสีขาวฟ้า Signo เขาแบบเด่นเรื่องหูฟังสีขาวฟ้า คือจะเห็นถ้าเกิดใครเคยใช้อยู่แล้วเนี่ย จะรู้ว่าแบบเออขาวฟ้ามันเข้ากันนะ เข้ากับขาตั้งหูฟังเราด้วย แอบโปรโมทนิดนึง อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมค์กันสำหรับลูกค้าเนี่ยหลายคนถามเข้ามาว่าเออพี่คุยอ่ะ คุยเสียงไมค์คุยไมค์แล้วอย่างเงี้ย เออ ฟังเพลงไปด้วยอย่างเงี้ย หรือแบบ พูดไปแล้วแบบมันมีเสียงมันมีเสียงเพลงที่เราฟังอะเข้าไปในไมค์ด้วยอ่าเราจะมาพูด ถึงไมค์ตัวนี้กัน โดยที่ตอนที่เรา test เสียงไมค์นะ เราจะเปิดเพลงที่หูฟังไปด้วย แล้วมาดูกันว่าเสียงเพลงเนี่ยมันเข้าไปในไมค์หรือเปล่า แล้วเสียงไมค์เนี่ยชัดเจนดีไหมนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กัน โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังฟังเพลงนะอยู่กับเจ้าตัว HP แปดศูนย์เก้า นะคะ แล้วก็พูดไปด้วย ทีนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงเพลงเราถูกต้องปะเออ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าฟังเพลงไปด้วยก็ได้ พูดไปด้วยก็ได้นะคะ ใครต้องการฟังเพลงด้วยพูดไปด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์นะ มันเสียงไม่เข้าไปแน่นอนค่ะ เสียงชัดเจนปกติเลยนะ เสียงไมค์โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็ฟังเสียงไมค์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าชัดเจนหรือไม่ถูกต้องไหมอ่า ทีนี้เราก็มาสรุปรวมเนาะสำหรับคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะกับความคุ้มค่าของมันหนึ่งคือมันสามารถ touch ตรงนี้ได้ อันนี้คือแบบเด็ดเด็ดดวงมากอะเออ มีความ touch ว่ะ <laughs> นะ ก็คือมันสามารถ touch ตรงนี้ได้ซึ่งมันเป็นความแปลกใหม่นะคะอ่ะหนึ่งแล้วนะสองคือ body เขาอะเป็นสแตนเลสซะส่วนใหญ่เลยอะเออซึ่งแบบว่ามันให้ความหรูหรานะคะดีไซน์มันให้ความหรูหรากับราคาเท่านี้กับดีไซน์เท่านี้คือค่อนข้างคุ้มเลยแหละ โอเค ต่อมาอย่างที่สามของเขาก็คือมีไฟ แอล อี ดี โดยที่สีแดงตัวเนี้ย อันนี้เอาหยิบสีแดงขึ้นมาให้ดูนะ เพราะว่าเราชอบอย่างหนึ่งของสีแดงคือไฟมันเป็นสีขาวเห็นปะ เออ แปลกดีเหมือนกันเนาะ เออ ก็มีไฟด้วยนะคะ สั่นได้ด้วย touch screen ได้ด้วย body ดีไซน์ล้ำแล้ว ยังไม่พอ คือ คืออยาก present ตรงนี้มาก ฟองน้ำตรงเนี้ย อ่า high-end ปะ ให้ความรู้สึก high-end เนาะ เออ แล้วก็ใส่สบายมากๆ เพราะว่ามันครอบเต็มใบหูนะคะ คือคุณสมบัติเด่นๆของเขาเนี่ย ก็จะประมาณนี้ แต่เสียง เสียงของเขาเนี่ย หลังจากที่ลองฟังมาแล้ว คือมันสามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้ดีมาก ใครที่ต้องการหูฟังแบบที่แยกเสียงซ้ายขวาแต่ราคาประหยัดนะ แนะนำตัวนี้ แยกเสียงซ้ายขวาได้ดี ยังไม่พอมีระบบสั่นด้วย นะคะ โอเค ทีนี้ ใครจะเอาไปลอง ไมค์เรา test ให้ดูแล้ว แต่ว่าเสียงเรา test ให้ฟังไม่ได้เนาะเออ ก็เอาไปลอง test เสียงกันดู เสียงดีจริง ๆ คืออยากให้ลองนะคะ โอเคสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่เดิมนะ ที่เดิมคือที่ไหน ที่เดิมคือที่เพจ Hwrally นะคะ Hwrally เท่านั้นนะ คือรีวิวกันเหนื่อยมากรบกวนนิดนึงเลยนะ คือสั่งซื้อสินค้ากับร้านเราเลยนะ เพราะว่า เราตั้งใจทีมงานตั้งใจรีวิวมากๆนะคะ แล้วก็มีของอะไรใหม่ๆ ก็เอามาลงให้ดูกันนะ เอามาแนะนำกัน ทีนี้ก็เวลาสั่งซื้อสินค้าก็สั่งซื้อที่ Hwrally เท่านั้นนะคะ แล้วก็มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย อ่า เว็บไซต์ของ Hwrally ก็ไปเลือกซื้อสินค้าก็ได้ ไลน์ก็มี แล้วก็จะโทรมาก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ หลังจากดูคลิปรีวิวนี้จบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Hwrally ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ